สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้ก็ถึงคิวของเอสปาด้าลำดับที่ เก้า ชื่อของเขาคือ aaroniero arruruerie แบบ Resurrection ตอนนี้ผมก็ได้จิตของโกโตเนเรียมาเป็นที่เรียบร้อย เอาละได้เวลาแล้ว จงกลืนกินให้สิ้นคุยสึคุเซอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป หนึ่ง ล้าน sub ด้วยนะจ้า สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming เนี่ยวันนี้เราก็อยู่กับช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม Bleach Soul Reaper เนี่ยครับหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปเนี่ยเห็นทางซ้ายมือไหมนี่ Return เนี่ยครับอาโรนิโร่นะผมก็จะพลาดไม่ได้นะครับในการปลดปล่อย Resurrection เองเนี่ยเออนี่ตอนนี้เราก็ทำ quest ให้ครบเนี่ยครับเราก็จะได้อาโรนิโร่มาใช้นะสำหรับใครที่ยังไม่มีนะส่วนผมที่มีแล้วเนี่ยแต่ว่ายังไม่ได้ปลดปล่อย Resurrection ผมก็จัดอาวุธเฉพาะกันเลยดีครับ สามหมื่น เพชรผมหายไปกับตานะตอนแรกมี ห้าหมื่น เพชรตอนนี้ผมได้อาวุธเฉพาะมาที่เรียบร้อยเนี่ยแต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเนี่ยส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub แนวขาย แปดหมื่น ก็จะหนึ่งล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเรามีระบบสมาชิกเพียงเดือนยี่สิบบาท สามสิบห้าบาท ห้าสิบบาทเผื่อใครกดภาพคอนเทนต์ Free Fire Roblox มอพันแม่ Bleach คุกกี้รันสามารถสมัครมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติกเกอร์เท่ๆใช้เลยนะครับขอบคุณครับมาครับ เราก็ต้องดูในส่วนแบบปกติก่อนนะว่าเจ้าตัวนี้มันทำอะไรได้นั่นเองเนี่ยครับอ่ามาอาโรนิโร่โอเคนี่คืออาโรนิโร่ของผมเนี่ยพลังอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยพลังโจมตี สี่หมื่นสองพัน เลือดอยู่ที่ สองแสนแปดพัน เนี่ยความเร็ว สามร้อยสามสิบแปด ป้องกัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยคีศูนย์บล็อกศูนย์ต้านคี ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เบรก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดี๋ยวมาดูในส่วนของ skill กันเนี่ยก็โกโตเนเลียเนี่ยชื่อของดาบฟันวิญญาณของเขาเองเนี่ยก็คือสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกับศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับแล้วก็เพิ่มโล่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดหรือเลือดสูงสุดนั่นเองเนี่ยให้กับ เราหนึ่ง turn นะอ่าแต่ว่าโล่เนี่ยสามารถโดนขจัดได้นะครับแล้วก็กระแสวารีสบันเนี่ยเนจิบานะนะอันนี้เป็น skill ของอ่า ของไอเนี่ยของไอหน้าหล่อคนนี้เนี่ยครับไอที่เหมือนอิจิโกะเนี่ยเออ แต่ว่ามันโดนเนี่ยมันโดนฮอลโลหรือว่าโดนเอปาด้าตอนนี้กลืนกินเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้เป็นร่างของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับอ่ะสร้างความเสียหาย สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมาโจมตีนะครับกับศัตรูหนึ่งเป้าหมายแล้วก็เพิ่มโล่ให้กับฝ่ายเราแถวหน้านะครับหนึ่งตัวเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดนั่นเองนะครับเป็นเวลาหนึ่ง turn สามารถขจัดได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็สื่อสารกันและกันเนี่ยก็คือจะเพิ่มพลังชีวิตหรือว่าเพิ่มเลือดของเรานั่นเองเนี่ย แล้วก็ skill ห้าดาวจะเป็นเพิ่มความเสียหาย skill หกดาวจะเป็นลดความเสียหายนั่นเองเนี่ยอ่ะแต่วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องการรีวิวแบบธรรมดานะเพราะว่าเราจะมาทำขั้นปลดปล่อย Resurrection เองเนี่ยก็คือกดไปที่อาวุธนี้ครับปึ๊บเข้ามาอีกทีเนี่ยขออนุญาตตีบวกนี้ก่อนนะ <laughs> ขออนุญาตตีบวกนี้ก่อนนะเออลูกรักผมนะครับเอออัพไปอีกอัพได้ก็อัพไปนะโอเคปึ๊บแล้วก็เลื่อนไปหาอาโรนิโร่นะโอเคนี่ก็คืออาโรนิโร่ของเราเนี่ยแล้วกดตีบวกเข้าไปโบ๊ะเข้าไปนะปลดปล่อยได้ไหมเอ้าเดี๋ยวนะ ทำไมตีบวกไม่ได้ล่ะเดี๋ยวก่อนเฮ้ย มันหลอนอะไรเนี่ย มันหลอนอะไรเนี่ย ปลดปล่อย อ้าว เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้ <laughs> ผมเริ่มจะหลอนแล้วนะ อันนี้อาโรนิโร่หรืออันนี้คือใครเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อาโรนิโร่ อันนี้ อันนี้อาโรนิโร่ <laughs> เริ่มจะหลอนแล้วนะ คือหน้ามันเหมือนกันไง ไม่ใช่หรอก คือเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะ ดูคล้ายๆกันนะ เออ แล้วก็มาตรงปลดปล่อยเนี่ย โอเค แล้วก็ทำ Resurrection เลยนะครับ กดเข้าไป ปึ๊บ นี่ครับ อ่า อุ้ย กลายเป็นแบบ แบบเป็นผนังแตกนะ นี่ แล้วก็ปึ๊บ อุ้ย เฮ้ย เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนหน้านะ หน้าไม่เหมือนกันแล้วนะ เออ ตอนนี้เราเปลี่ยนหน้าเป็นที่เรียบร้อยนี่ เป็นงาน Resurrection นี่ครับ โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของ skill กันเนี่ย คือโกโตเนเรียเนี่ยครับ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นจากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ แล้วก็เพิ่มโล่นะครับจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง turn นั่นเองนี่ครับ ก็คือเพิ่มมาอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ แล้วก็กระแสวารีสบั้นเนี่ยก็จะสร้างความเสียหาย สองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ แล้วก็เพิ่มโล่ให้กับฝ่ายเราทั้งหมด เฮ้ย เพิ่มโล่ทั้งทีม เออ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของเรานะครับ เออ เพิ่มโล่ทั้งทีมคือโกงจัดนะ ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดี แต่ว่าสามารถขจัดได้แน่นะ แล้วก็สื่อสารกันและกันเนี่ยก็คือเพิ่มเลือดนะครับ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อมีเอฟเฟกต์โล่ของอโรนิโร่อยู่เนี่ยครับ จะเพิ่มพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ เออ ไอดีเนี่ยสำหรับผมผมว่าดีนะ คือเพิ่มโล่ทั้งทีมเนี่ยคือโคตรดีนั่นเองนะ เออ กระแสวารีสบั้นในจิบานะนะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของแบบรูปลักษณ์กันบ้างนะว่าเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนเนี่ย คือตอนแรกมันเป็นหน้าของไอพี่อันนี้ใช่ป่ะ พี่ชิบะไคเอ็นเนี่ยครับ ก็คือผมก็หลอนไปทีทำไมมันอัพไม่ได้นะ ตอนนี้คือเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็คืออาโรนิโร่เป็นหน้าแบบ ร่างที่แท้จริงของเขาเองเนี่ยครับ เออ มา เดี๋ยวผมจะพาไป test นะครับว่ามันโหดขนาดไหน กดไปที่ challenge เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่เซนไกมอนกันนะครับ ฟืบแล้วกดเข้าไป ตอนนี้อยู่ที่ชั้น สามสิบสี่ นี่ครับ ฟืบ เดี๋ยวผมจะมาจบชั้น สามสิบหก เลยแล้วกันนะ ขออนุญาตฟื้นฟูตัวละครก่อนนะ อา อาโรนิโร่ผมใช้ไปหรือยังนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนนะครับ อาโรนิโร่น่าจะยังไม่ได้ใช้นะ เฮ้ย ใช้ไปแล้ว โอเค ฟื้นฟูไปนะครับ เดี๋ยวผมจะฟื้นฟูพวกเอสปาด้าหมดเลยแล้วกันนะครับ ตัวที่ผมปลดปล่อยแล้วนะ โอเค ฟึบ แล้วก็ตัวล่าสุดผมเพิ่งทำนี่ไปนี่ครับ โอเค แล้วก็พวกเนลอยู่ไหน เนลอยู่นี่นี่ครับ แล้วก็สตาร์ค สตาร์ค โอเค แล้วก็หมดแล้วนะ ผมกะว่าชุบอุนคิโอล่ามาด้วยเนี่ย แต่ว่า ไอแซนด์วิชผมมันหมดแล้วนะครับ ก็เลยไม่สามารถชุบได้เนี่ยนะครับ โอเค เอาตัวนี้ไป เดี๋ยวผมจบชั้น สามสิบหก ไปพร้อมกับทุกคนเลยนะครับ ฟืบ แล้วกดยืนยันไป ฟืบ แล้วกดมา เจอมอน โอเค เดี๋ยวเราเอาตัวใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งทำก็คืออาโรนิโร่เองมา ฟืบ อยากรู้เหมือนกันนี่ครับว่าจะโหดขนาดไหนนี่ครับ มาครับ นี่กลายเป็นหัวนี่แล้วนะ หัวทดลองนะครับ หัวทดลองนะ ฟืบ มา อ่ะก็เป็นอาโรโนเปิดก่อนเนี่ยครับโบเข้าไปนะเป็นเหมือนแบบเป็นหนวดปลาหมึกเข้าไปฟาดมอนนะเออถือคือว่าเท่ขึ้นมากเลยนะแล้วก็มีโล่เห็นไหมมีโล่ขึ้นมานะครับคือมอนตีเราคือไม่เข้าเลยนะครับแล้วก็ skill ulti เนี่ยครับก็จะเป็นกอดแกว่งในจิบนะนะครับแต่ว่าขี่อยู่บนปลาหมึกนั่นเองนะครับคือเท่จัดนะครับแล้วก็โดนมอนฟาดเข้ามานะโบโบเข้ามานะครับแต่คือเป้าหมายเป็นเป้าหมายเดี่ยวนะแต่ถามว่าถ้าไปเล่นแบบทีมผมว่าดีเนี่ยเพราะว่ามันสร้างโล่ให้กับทีมของเราทั้งหมดนั่นเองนะคือความโกงของเขาเนี่ยครับดูดิมอนฟาดเราก็คือไม่เข้านะครับแล้วก็ขี่ปลาหมึกเหมือนเดิมนะฟึบแล้วก็มา ulti ครับคือแบบมันจะเป็นเหมือนปลาปลาหมึกแล้วก็มีพิษนะฟึบเข้ามาต่อนะครับแล้วก็ฟึบได้เวลานะครับปลาหมึกมาอีกหนึ่งทีนะครับฟึบเข้าไปนะครับโหแรงจัดนะครับมอนก็ฟาดเราต่ออีกทีครับแล้วก็ได้เวลาปลาหมึกไปโบ๊ะเข้าไปนี่เรียบร้อยเนี่ยปิดไปได้ด้วยอาโรนิโลตัวที่เพิ่งทำล่าสุดเนี่ยคือดีนะสำหรับผมผมว่าดีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตีถัดตัวถัดไปกันเลยนะครับแบบว่าผมจะจบชั้นที่สามสิบหกนะผมจะเอาเพชรคืนนะไม่ใช่หรอกผมจะเอาเพชรคืนเนี่ยเพราะว่าผมเสียไป สามหมื่น เพชรนะจาก ห้าหมื่น เพชรเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่ สองหมื่นสองพัน นะครับก็กะว่าเดี๋ยวจะไปทำในส่วนตัวที่ยังไม่ได้ทำนะก็จะเป็นอ่าบาลากันเนี่ยผมยังไม่ได้ทำนะแล้วก็โซมาลีนะครับคิดว่าน่าจะเหลือสองตัวที่ผมยังไม่ได้ปลดปล่อย Resurrection นะบาลากันกับโซมาลีนะก็เร็วๆนี้แหละถ้ามันกลับมา return เนี่ยผมก็จะทำให้ทุกคนได้รับชมนะครับแล้วก็จะมาสรุปรวมกันทั้งหมดเลยนะครับว่าตัวไหนทำแล้วดีที่สุดนะครับในส่วนของ Resurrection นะเออสำหรับพวกเอสปาด้านะครับก็มีตั้งหลายตัวนะครับประมาณเก้าตัวนะครับเออก็จะได้มาสรุปทีเดียวนะครับว่าตัวไหนคือดีที่สุดนะสำหรับผมนะผมอวยไปทางกิมจอกับสตาร์กนะครับตัวที่ดีนะแล้วก็เนลสำหรับผมผมว่าดีเหมือนกันเนี่ยก็คือเรา ulti ไปเราได้ลูกไฟวิญญาณคืนเองนะครับอ่ะปึ๊บเดี๋ยวเอาตัวล่าสุดที่ผมเพิ่งทำไปนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เนี่ยมาปึ๊บมาดูว่ามันจะโหดขนาดไหนนะเออมาโดดมานี่เป็นไงอารมณ์เหมือนกับพวกโตเกียวกูลนี่ครับก็จะเป็นแบบมีคางุเนะแนวอยู่ข้างหลังนะโบนะครับว่าคืนกินเนี่ยคืนกินเจ้าพวกมอนเข้าไปเนี่ยแล้วก็กลายเป็นแบบเป็นเอฟเฟกต์ของเรานะแต่ว่าต้องกลืนกินก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของ ulti นะครับนี่ก็คือ ulti นะปึ๊บยิงเข้าไปยูเข้าไปนะแต่คือข้อเสียคือมันโจมตีเดี่ยวนี่เองนะไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับปึ๊บมาปึ๊บแล้วก็ได้เวลาโจมตีเข้าไปอีกหนึ่งทีโบนี่นะแต่แรงนะครับถามว่าแรงไหมแรงครับแรงแต่ว่าข้อเสียคือโจมตีเดี่ยวนั่นเองนะปึ๊บแล้วก็ยิงไปอีกหนึ่งทีโบ ความแรงคือเอาเรื่องอ่ะบอกเลยความแรงคือเอาเรื่องจัดนะได้ละยิงโบอืมโหดจัดแล้วก็มอนมาตีหนึ่งทีแล้วก็ได้เวลาครับดูดกลืนมอนเข้าไปครับโบเรียบร้อยมอนก็ตายเย่อ่ะชืบมาดูกันว่าจบชั้นสามสิบหกหรือยังนี่ครับเราก็จะได้รับเพชรคืนนี่ครับผมจะดองเพชรไว้นั่นแหละไม่บาลากันก็โซมาลีนะครับสองตัวนี้นี่ครับโอเคเรียบร้อยตอนนี้ผมจบชั้นสามสิบหกเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยผมก็ได้ทำการ รีวิวเจ้า aaroniero ปลดปล่อย Resurrection ให้ทุกคนได้รับชมจบแล้วนะครับตอนนี้ขาดแค่สองตัวนะครับบาลากันกับโซมาลีนเองนะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็จะมาสรุปนะครับว่าตัวไหนทำแล้วดีที่สุดเก่งที่สุดนั่นเองนะครับก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับขาดอีก แปดหมื่น นิดๆก็จะหนึ่งล้านแล้วเนี่ยใครอยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม